ครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาเก็บของลงคืนวัดครับ จากงานขาวดำในบ้านเนาะครับ ญาติพี่น้องเพิ่นได้จากไป เฮาก็ได้ทำบุญทำทานให้เพิ่นไป ฮอดเวลาเก็บของ เฮาก็เก็บของคืนวัดครับ ถอยยาวเลย ถอยเลย หักไปเลย
ไก่นั่นสูง ไก่ยังหลายครับ
ตะกร้า ฮะ เอาของในเลยบ่ ตะกร้าแดงเอาไว้ใส่ละเว้ย คือสิบ่กรีดบ่
เอามานี่
เอาไว้ เดี๋ยวเอาของใส่ โอ้ โอ้ หลายอยู่เด้อของนี่ โอ้ย ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ แม่น เฮ็ดเป็น ตีเป็นราวแขวนไปเลย เออ ใส่เหล็กฉากก็ได้เนาะ ใส่เหล็กฉาก
จัดให้วัดเนี่ย
ลอตเตอรี่เนาะ โอ้ย กระดันมาแล้วเนาะหิน เดี๋ยวมันคาถั่วอยู่ เอา กะ จั่งใดมาในนี้แล้วก็ฝากช่องอิแตะพาซิ่งแหน่เด้อครับเอ้ย เบิ่งยูทูบอิแตะพาซิ่งให้แหน่เด้อ ว้าย เป็นตาระเบิดแท้ อย่าสูบยาเข้ามาเด้อจั่งซั้น <laughs> ของในบ้านเฮาก็ถือว่าสะอาดดีอยู่ อันนี้ค้อนผู้ใดนี่
ค้อนเพิ่น
บ่ เออ ตัวพุ่นเอา ตัวพุ่น ไป ขับตัวนี้ไป ตัวนี้เอาไปลงพุ่น เออ
ไปยางแล้ว ยางแล้ว ไป ยางแล้ว ไป
ไป มาเด้อ กับกุฏิพระครู ตอนนั้นเขาเอาไปลงศาลาบ่ คือจั่งใดบุ ตอนนี้กุฏิเก่าครับ กุฏิสมัยตอนหมู่ผมบวชพุ้นแหละครับนี่ กุฏิเก่ายังอยู่อยู่ นี่ครับ กุฏิของพระครูครับ ครับบริเวณวัดครับ ก็เลี้ยวจากงานขาวดำครับ ทำบุญทำทานให้ผู้ล่วงลับไปก็เฮาก็ได้ซอยกันเก็บตอกเก็บเตียงเก็บโต๊ะ ถ้วยหาม ถ้วย หม้อแหกแตกกระโปะเนาะครับ เข้าวงเข้าวัดคืนวัดเพิ่น
ลายบันนี้จับแกงเลยดิ
ค่าเก้าอี้บ่จ้า
บ่ จับแกงเข้าไปเลย ของตรงนี้ก็เลย
<laughs> ยากคือเก่า
เออ นี่นะตรงนี้ยังไงก่อน เวลาเด้อเดี๋ยวเงินหมื่นเด้อเดี๋ยวเงินหมื่นอย่าลืมไปเอาแบงค์มาไฟเด้อ
ให้ละมอมดอนนั่นไหม
ลงให้เมียซื้อเรานะ
ร่มรื่นร่มเย็นครับในวัด
แอบได้แอบได้แอบได้ แอบได้ปะ ยังยังยอมไปเลย พอแล้วเอาไม่ยากเอาไม่ยาก ลงหายังก็จะวิ่งแก้ไปมันเอา มามามาแก้เขา
มันตะแคงเขาลูกพี่
เดี๋ยวไป แล้วผมแค่
ในขอบมันระวังเด้อมันเป็นไอ้นั่นไหมแต่เปิ้นเด้อในขอบมันเป็นลูกแต่เปิ้นยิ่งเด้อ ในขอบมันเป็นลูกแต่เปิ้นเด้อ
แก้กับไปที่เอามันคม
มันคมเด้อในขอบมัน
ต้องหลายคน
เอาตั้งก่อนเป็นหยังจานไปหอดฝุ่นเฮาจังคอยตูดไปก็ได้เพราะมันเป็นเตียงเหล็กแหม
บอกมันต้องแข่งกับไปจังซี่มันงมก็ไปบ่ได้ไง เข้าใจบ่ เอาเข้าไปมึงก่อนนี่มามันหาบ่ได้เข้าใจบ่
มันเป็นแต่เปิ้นเด้อ
ไปบ่
เอายกตัวพี่ไอ้เลย <laughs> มันยกบ่ขึ้น เอ๊ะตั้งไปก่อนบ่ได้บ่มันค่าเหล็กหางอีกต่างหากว่านี่เฮ็ดให้ย่อยากเอ้ย
วาง บ้านตูด บ้านตูดเข้าไปเอา
เดี๋ยวหามไปก่อน
เออ เข้าไปไป
เอาดันมา
ไม่ได้เออไป ดันไป
มันเป็นลูกแต่เปิ่นยังวะขอบเตียงมันเป็นลูกแต่เปิ่นอันตรายอะ บาดเพราะว่าผมเคยบาดมาแล้วนะอู้ฉีกเลย โมโหเนาะขอบเตียงเป็นลูกแต่เปิ่นนี่
ข้าตะปู
นี่ แน่ ตีแฮงหลายมันสิทะลุมาพี้ เอ้ย
นั่น มา ฉีกเลยบ่ เอาหาลงไปตรงๆ อยู่ก่อน
เอาหามลงไปตรงๆ ก่อน ลงไป เอาคุณ
ตีก่อน ตีก่อน ก็วางลงข้างหลัง แจ้งเข้าไปบัดนี้ได้ มันเอาเข้าไปบ่ได้ดอก เหลือ อะไรแจ้งเข้าไป นี่ก็เป็นไงหลังมันไปเป๊ะเข้าไป
โอ้ย ระวังเด้อหิน
ใจเย็น
พุ่งมาสู่แล้วก็ได้
พอ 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 มันปีน ปีน เอามาพี่ เอามาพี่
เอาเก็บหาง เก็บ
เก็บล็อก
บ่แม่นเหล็กเขาหายแล้วบ่
ถ้าหน่อย มันแย่หน่อยก็พอแล้วนะ แย่หน่อยก็อยู่แล้ว
มันบ่มีแนวต้นน้อยๆ ติ
ทั้งผีที่ละลุง ทั้งผีมันหน่อย
ตะปู
นะ
งัดของเจ้าของใส่
จบเลย เป๊ะเข้าไปเนาะ
ไป ครับ ครับ ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปเร็วๆ มันฮ้อน พี่ไอแล้ว แล้ว ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ที่ภาพมันสิเคลื่อนที่นำตาลายก็ขอโทษขออภัยครับ ขอบคุณครับ